สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม Rtee channel ได้เมนูนี้ครับพี่น้องผัดกระเพราเนื้อพี่น้องผัดกระเพราเนื้อเผ็ดๆเครื่องเน้นๆใบกระเพราเน้นๆเลยพี่น้องใส่ใบกระเพรามาแบบจุใจพี่น้องเลยแซ่บขนาดครับราดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับกับนี่ครับไข่เจียวพี่เอิญไข่ดาวพี่น้อง ไข่ดาวยางมะตูมแล้วก็ทางนี้เป็นน้ำซุปพี่น้องอันนี้พริกน้ำปลาแล้วก็มีบักแตงแล้วก็ ผักกาดห่อครับมากินกับมาพี่น้อง มื้อนี้ ลองเมนูใหม่ บ่ได้เฮ็ดลงคลิปจักเทื่อครับบ่แม่นเมนูใหม่ดอก บ่ได้กินโดนแล้วครับเฮ็ดแต่ตำๆต้มๆหลายครับลองใส่เมนู กะเพราเบิ่งครับผม ข้าวเจ้าเน้นๆเลยถาดใหญ่ๆเลยครับผม มาครับ แซ่บพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินบักโดนนี่พี่น้อง กินแต่อัน แต่ตำแต่ต้มแต่เนื้อ เมนูไทยๆยังสิหายเลยครับผม น้องไข่ ไข่เยิ้มๆ รสชาติ แบบว่าเข้าถึงเครื่องอีหลีพี่น้อง ใบกระเพราหลายๆปลูกเองค้นใส่อย่างเดียวครับ พี่น้อง เมนูข้าวเจ้าครับตักใส่ตักใส่เลย ทีแรกว่าสิถ่ายวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งล่ะ เลิกงานดึกครับมื้อนี้ เลิกงานก็ทุ่ม 2 ทุ่มละ ก็เลยโอ้ย่านได้กินดึกนะ เลยฟ้าวเฮ็ดมันมาตั้งโต๊ะเลยพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ มื้อใดมีเวลาดีๆ เฮ็ดเมนูแซ่บๆกินเฮา แซ่บขนาดพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้อง